พวกเฟืองพวกอะไรที่อยู่ข้างในนี้เนี่ยก็คือเคลือบสารคาร์บอนให้ยืดระยะการใช้งานเนี่ยยาวนานขึ้นนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อดีไม่ได้มีถ้อยเสียยาวมาเหมือนกับรุ่นพี่อย่างสามเก้าศูนย์นะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้พบกับช่อง DOMEYFISH Channel เช่นเคยนะฮะวันนี้พาทุกคนมาดูกับรถโฉมใหม่ แบบใหม่รุ่นใหม่เลยนะฮะก็คือ Ktm สองร้อย Duke วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมาชมกับรายละเอียดสเปคของรถนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ขับนะเพราะว่ารถเนี่ยตัวรถยังขับไม่ได้นะฮะก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูว่ามีอะไรที่มี เหมือนกับรุ่นพี่อย่างสามเก้าศูนย์บ้างนะฮะส่วนมากเนี่ยบอกไว้เลยว่าคล้ายกันเด๊ะๆนะฮะ ไปไปชมกันก่อนอื่นเลยเนี่ยโดมต้องบอกว่าที่เอาสามเก้าศูนย์มาจอดเทียบข้างๆเนี่ยก็คือมันคล้ายๆกันหมดนะฮะแทบจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่คล้ายๆกันกับรุ่นพี่อย่าง Duke นะฮะ Duke สามเก้าศูนย์เนี่ยก็จะมีมาหลากหลายรุ่นแล้วแหละก่อนหน้านี้ก็จะมีตัว สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด เนาะ Duke สามเก้าศูนย์ แต่ตอนเนี้ยมีตัวสองร้อยคือเพิ่ม เพิ่มรุ่นเข้ามานะฮะซึ่งเป็นตัวสองร้อยที่ใหม่นะฮะไม่ไม่เคยมีก่อนหน้านี้นะฮะก็คือสองร้อยซีซี นะฮะตัว Duke สองร้อยซีซีเนี่ยจะคล้ายกับพี่อย่างสามเก้าศูนย์เด๊ะๆเลยนะฮะดูทุกคนดูที่เฟรม เฟรมเนี่ยจะเป็นสีดำนะฮะส่วนเฟรมของสามเก้าศูนย์เนี่ยจะเป็นสีส้มแต่ว่าเช็คดูแล้วเมื่อกี้ตัวเดียวกันเปลี่ยนแค่สีนะฮะ ตัว main frame ก็จะเป็นสีดำส่วน ตัว subframe นะฮะก็จะเป็นสีขาวซึ่งตัวเดียวกันเลยนะฮะฝั่งนู้นจะเป็น Duke สองร้อยนะฮะหรือสองร้อย Duke นั่นแหละ แต่ว่าคนละสีกันคันนี้จะเป็นสีขาว ดำส้มนะฮะส่วนคันนั้นจะเป็น อ่าดำกับส้มนะฮะจะมีสองสีรุ่นนี้ มาดูในส่วนของถังน้ำมันนะฮะเอาสูงสูงลงไปล่างถังน้ำมันเนี่ยสเปคให้มาจุที่ สิบสามจุดสี่หนึ่ง ลิตรนะฮะก็คือประมาณ สิบสาม ลิตรครึ่งนะฮะ หน้าจอให้มาเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี ธรรมดาก็คือเหมือนกับเป็นอนาล็อก เป็นดำส้มนะฮะซึ่งตัวนี้เปิดไม่ได้เดี๋ยวไปเปิดคันนู้นให้ดู ไปอยู่กับคันนู้นดีกว่านะฮะ นี่จะเป็นแบบ อนาล็อกธรรมดา ที่มันขึ้น มีปุ่มมีอะไรเป็น บอก ปกติธรรมดาเลยนะฮะแต่ว่าโหมดเนี่ยลองกดไปแล้วมันไม่ใช่แบบเป็นโหมด supermoto อะไรพวกนั้นจะมีแบบทิปแบบรถแล้วก็พวกดูน้ำมันอะไรพวกนี้นะฮะปกติเลย นะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นวัดความร้อนน้ำมันแล้วก็ความเร็วเกียร์จะมีให้หกเกียร์นะฮะแล้วก็ระบบ เอ บี เอส เอ บี เอส เนี่ยจะมีให้ทั้งล้อหน้าล้อหลังนะฮะคล้ายกันไม่ใช่คล้ายกันสิเหมือนกันกับตัวสามเก้าศูนย์เลยนะฮะ แล้วก็ มาดูที่กระจกเนี่ยจะเป็นตัวเดียวกัน กับ สามเก้าศูนย์ นะฮะ แต่ว่าหน้าจอเนี่ย หน้าจอเขาจะ อ่าอย่างที่พูดเมื่อกี้นะ หน้าจอเขาตรงนี้จะเป็น แอล ซี ดี ธรรมดา ซึ่งไม่ใช่ ที เอฟ ที เหมือนคันนี้ คันนี้เดี๋ยวคันนี้ไม่ได้มีกุญแจ <laughs> แต่ว่าจะเป็นจอสีฮะ แล้วก็มีแผงข้างๆเนี่ยจะเป็นพวก เตือน สัญญาณนู่นนี่นั่นนะฮะ ส่วนประกับทุกอย่างเหมือนกัน ไหม ไม่นะฮะ ตัวนี้จะเพิ่มตัว สามเก้าศูนย์เนี่ยจะเพิ่มพวกโหมด เซตค่านู่นนี่นั่นมานะฮะ ส่วนนอกนั้นอ่ะจะเหมือนกันหมดเลย พวกยิงไฟพาร์ท ไฟสูงอะไรพวกนี้จะเหมือนกันนะฮะ แล้วก็มาที่ ลงมาด้านล่างดีกว่า มาที่ไฟ ไฟหลังเนี่ยเป็นตัว แอล อี ดี เหมือนกันเด๊ะๆกับรุ่นพี่นะฮะ แอล อี ดี ทั้งหมดเลย นี่หกดวง นะฮะ แต่ว่าไฟหน้าเนี่ย จะเป็นฮาโลเจนนะฮะ ซึ่งเป็น Ktm ที่มีฮาโลเจนเนี่ยจะมี สอง รุ่นก็คือ Duke สองร้อย กับตัว อาร์ ซี สามเก้าศูนย์ นะฮะ มาลงมาที่โช้คกันเลยดีกว่า โช้คข้างหน้าเนี่ยฮะ จะให้มาเป็น Upside Down นะฮะ เป็นของ ดับเบิลยู พี ซึ่งเป็นตัวเดียวกันกับ สามเก้าศูนย์ เลย เป๊ะๆอีกแล้วนะฮะ เป๊ะเลย ลงมาด้านล่างนะฮะ ดิสเบรกหน้า สี่ pot by Bay by Brembo นะฮะ ก็คือตัวเดียวกันกับ สามเก้าศูนย์ อีกแล้วนะฮะ มาพร้อมระบบ เอ บี เอส ยางหน้า หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ เหมือนกันกับรุ่นพี่อีกแล้วนะฮะ ไม่มีอะไรต่างกันเลย แม็กก็ตัวเดียวกันนะฮะ ไม่ว่าจะล้อหน้าล้อหลังเท่ากันหมดเลยนะฮะ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็น ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อมกับดิสเบรกแล้วก็คาลิปเปอร์อีกหนึ่ง pot นะฮะ เหมือนกัน ส่วนโช้คหลังนะฮะ ในสเปคเนี่ยจะเป็นของ ดับเบิลยู พี นะฮะ อันนี้เราไม่ทราบเพราะว่า ในตัวโช้คเนี่ยมันมันไม่ได้เขียนว่า ดับเบิลยู พี ตรงไหน แต่ว่าในสเปคในคู่มือเนี่ยก็บอกว่าเป็นโช้ค ดับเบิลยู พี Apex นะฮะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มัน ดับเบิลยู พี จริงหรือเปล่า แต่ว่ามาดูถ้าเทียบกับ สามเก้าศูนย์ เนี่ย สามเก้าศูนย์ ก็จะมีกาดโช้คนะฮะ แล้วก็จะเขียนตรงนี้ว่า ดับเบิลยู พี ทุกคนเห็นหรือเปล่า นี่ครับ นะ ก็จะประมาณนี้ ส่วน ตัวเครื่องเนี่ย เขาเคลมมาว่า เขาได้เคลือบสารที่เป็นคาร์บอนนะฮะ อยู่ข้างใน พวกเฟือง พวกอะไรที่อยู่ข้างในนี้เนี่ย ก็คือเคลือบสารคาร์บอน เพื่ออะไร เพื่อให้มันคงทน ให้ยืดระยะการใช้งานเนี่ย ยาวนานขึ้นนะฮะ อันนี้ก็เป็นข้อดี มาพูดถึงความแรงของตัวเครื่องนะฮะ ก็คือความจุเนี่ยจะอยู่ที่จริงๆแล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้า ซีซี นะฮะ แล้วก็ความเร็ว สิบเก้าจุดห้า นิวตันเมตรต่อ แปดพัน รอบนะฮะ อันนี้พี่พี่นี้ก็ศึกษามาให้นะฮะ หาข้อมูลมาให้ผมขอบคุณมากครับ ส่วนระบบเกียร์จะมีทั้งหมด หก เกียร์นะฮะ น้ำหนักตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัม นะฮะ ตัวเครื่องสูบเดียวนะ สูบเดียวแล้วก็ ยี่สิบหก แรงม้านะฮะ อ่ะ มาดูในส่วนของท่อไอเสียกันบ้างนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย สองร้อย Duke เนี่ยไม่ได้มีท่อไอเสียยาวมาเหมือนกับรุ่นพี่อย่าง สามเก้าศูนย์ นะฮะ ที่ออกมาข้างๆ ก็จะเป็นท่อหลบซะมากกว่า ส่วนตัวเนี่ยเห็นว่าเป็นการออกแบบที่ไปทางเขาเรียกว่าอะไรนะ พลศาสตร์ ตามหลักพลศาสตร์ก็คือ ลมเนี่ยเข้ามาข้างหน้าปุ๊บมาจะไม่ได้แบบ มีอะไรมาบังลมตรงนี้ ซึ่งท่อจะอยู่ตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นการหลบลมได้ดีนะฮะทำให้การทรงตัวตามหลักพลศาสตร์ของรถเนี่ย เออ มันสามารถไปได้ดีกว่าที่มีท่อนะฮะ มันก็จะไม่ต้านลมนะ พูดง่ายๆ นะฮะ ส่วนข้างหลังเนี่ยก้านตรงนี้ ก้านไฟเลี้ยว ก้านทะเบียนที่ยื่นออกมาเนี่ย เหมือนกันเด๊ะๆนะฮะ ทั้งสองรุ่นเลย มีอะไรอีก ส่วนตรงเฟรมหลัก main frame เนี่ยฮะ เราก็สังเกตว่า ตรงเนี้ย มันจะมีตะแกรงก็งงอยู่ว่า เอ๊ะทำไมมันมีข้างเดียว เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมันไม่มีนะฮะ ฝั่งนั้นน่ะไม่มีทั้งสองรุ่นเลย คือสามเก้าศูนย์กับ อ่าสองร้อย จะมีแค่ด้านเดียวคือด้านซ้าย ก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าสามเก้าศูนย์เนี่ยเขาจะมีท่อ เออทุกคนโทษทีครับ เขาจะมีท่ออยู่ตรงนี้ ซึ่งมันเป็นตะข่ายแผงกันความร้อนคิดว่านะ แผงกันความร้อนเพราะว่าเท้าเราจะลงมาประมาณนี้ มันกันได้ในระดับหนึ่ง ส่วน เจ้านี่ไม่มีท่อที่มา ไม่ได้ไม่ได้มีท่อที่ยื่นมาตรงนี้ แต่ว่ายังคงตัวนี้อยู่ ก็คือเฟรมเดียวกันแน่นอน main frame ตัวเดียวกันนะฮะ ฟันธงได้แน่นอน แล้วก็มาที่หม้อน้ำนะฮะ รถคันนี้ใช้ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ หรือว่าของเหลวนั่นเอง ก็จะน่าจะหม้อน้ำตัวเดียวกันกับ สามเก้าศูนย์ นะ คิดว่าเพราะว่าดูเผินๆเนี่ย เดียวกันเลยแหละ แต่ว่า เหมือนกับ สามเก้าศูนย์ เนี่ยเขาจะ ไม่รู้สิ เหมือนจะ ใหญ่กว่านะ คิดว่าได้ ด้วยสายตานะ การมองด้วยสายตา แล้วก็บังโคลนข้างหน้าเนี่ยฮะ เหมือนกันเด๊ะนะฮะทุกคน ไม่มีอะไรที่ต่างกันเลย ส่วนเราจะมาพูดถึงราคากันดีกว่า ตัว สองร้อย เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะฮะ ส่วน Duke สามเก้าศูนย์ เนี่ย หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะฮะ ราคาต่างกันประมาณ แปดหมื่น เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้ดูนะฮะว่าต่างกันเท่าไหร่ ส่วน รถคันนี้สำหรับใครเราคิดว่า มันสำหรับมันเหมาะสำหรับคนที่ เอ่อ ยังไงอะใช้ชีวิตในเมืองซะมากกว่านะโดมว่า เพราะว่าเรื่องความร้อนเรื่องอะไรเนี่ย ต้องดูระยะยาวว่าเดินทางไกลได้หรือเปล่านะฮะอย่างอย่างเช่นตอนครั้งที่แล้วเนี่ยเราใช้สามเอ่อ อาร์ ซี สามเก้าศูนย์นะฮะไปที่ร้อยเอ็ด นะฮะ ระยะทางเนี่ยก็ประมาณ ไปกับก็ประมาณสี่ร้อยโลนะฮะ ความร้อนเนี่ยมันขึ้น เพราะว่ามัน ไม่รู้สิรถ Ktm มันมาจากต่างประเทศเนาะต่างประเทศก็คือ มัน มันต้องอยู่ในอากาศที่เหมาะสมไม่ใช่อากาศที่ประเทศไทยบ้านเราที่มันร้อนๆนะครับว่าความร้อนมันก็จะขึ้นเร็วมาก นะฮะก็ตรงคิดว่านะคิดว่าส่วนตัวน่าจะใช้ในเมืองเนี่ยเหมาะสมนะฮะไม่ แบบในแบบที่ไม่ได้ขับนานไม่ได้ขับไกลอะไรพวกนี้แล้วก็เนี่ยความสลิมของรถเนี่ย มันถือว่าซอกแซกในช่อง ที่แบบรถติดเนี่ยได้ดีมากๆนะฮะ แล้วก็ความเบาของรถเนี่ยมันถือว่า มันควบคุมรถได้ง่ายนะฮะเดี๋ยวพูดถึงความเบาของรถแล้วก็อดอดไม่ได้ที่จะคล่อมรถให้ดูนะฮะทุกคน เดี๋ยวโดมจะมาคล่อมรถให้ดู ความสูงเนี่ย ถือว่าอ่ะทุกคนดูเท้าโดมนะฮะ เท้าจริงๆเนี่ยลงไม่เต็มเท้านะ ถ้าลงเต็มเท้าเนี่ยก็ได้ข้างเดียว นะฮะ แต่ถ้า สมมติว่าจอดไฟแดง ก็จะประมาณนี้ ได้อยู่ก็คือ อุ้งเท้าเนี่ยลงถึงพื้นได้ไม่มีปัญหานะฮะ ก็จะมาคร่อมกับตัวสามเก้าศูนย์ให้ดูอีกทีว่ามันเท่าๆกันหรือเปล่านะฮะ นี่ รู้สึกว่าสามเก้าศูนย์เนี่ย จะลงเท้าจะลงได้เยอะกว่าด้วยซ้ำน่าจะห่างกันประมาณเซนหนึ่ง สามเก้าศูนย์เนี่ยน่าจะเตี้ยกว่าด้วยซ้ำนะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะไม่ได้มี คิดว่าไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างกันมากนะฮะอย่าง ตัวถังรถนะฮะ เบาะเบาะเนี่ยเดียวกันเลย ก็ข้างหลังท้ายเนี่ยเหมือนกันหมดเด๊ะๆเลยนะฮะ ต่างกันจริงๆตามหลักแล้วมีแค่หน้าจอ แล้วก็ ตัวเครื่องนะฮะแล้วก็ในระบบต่างๆซึ่งไอตัวสองร้อยเนี่ยเขาจะปิดระบบ เอ บี เอส ไม่ได้นะฮะพวกระบบ Super Moto นะฮะ อย่างพี่รุ่นพี่สามเก้าศูนย์เขาก็จะปิดได้นะฮะจริงๆราคามันก็ต่างกันมากเนาะมันสำหรับจริงๆสามเก้าศูนย์เนี่ยเหมาะสมสำหรับคนที่ อยากเล่น แบบมีของเล่นนะฮะสำหรับ รถคันนี้อยากแบบ ทำอะไรได้เยอะกว่านะฮะไม่ได้ไม่ใช่แค่ขี่อย่างเดียวขี่ชิวๆธรรมดาชิวลมอย่างเดียวไม่ใช่คือ อยากสนุกกับรถนะฮะส่วนสองร้อยเนี่ย ส่วนตัวคิดว่าเอออาจจะ ซื้อมาเพื่อขับ ไปส่งลูกไปโรงเรียนหรือว่าขับไปซื้อแกงในตลาดอะไรอย่างงี้พวกนี้ก็ นะน่าจะเป็นตัวเลือกได้ดีนะฮะก็อยากให้ทุกคนดูคลิปเยอะๆนะฮะว่าก่อนจะซื้อก่อนจะจะตัดสินใจซื้อแต่ละรุ่นเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะฮะมันเหมาะสมกับเรายังไงนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว Ktm สองร้อย Duke นะฮะที่เปรียบเทียบกับ ส สามเก้าศูนย์ Duke เหมือนกันนะฮะก็ราคาต่างกันประมาณ แปดหมื่น เลยล่ะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดูรีวิวหลายๆช่องหลายๆคลิปดูว่าก่อนที่จะก่อนที่จะตัดสินใจซื้อเนี่ย เราเหมาะสมกับรถคันไหนนะฮะเราไหวกับคันไหนได้บ้างในเรื่องของราคานะฮะแล้วก็พวก gadget ต่างๆพวกฟีเจอร์ต่างๆนะฮะเราอยากได้มันจริงๆหรือเปล่าถ้ามันไม่เหมาะสมกับเราเราก็เออ ลดลงมาหน่อยเพราะว่ามันมีหลากหลายรุ่นให้เลือกเนาะแล้วก็วันนี้นะฮะ ขอก็ขอขอบคุณในทางบุรีรัมย์สยามมอเตอร์นะฮะที่ให้เรามารีวิวรถในสามคันนี้นะฮะแล้วก็ท่านใดนะที่มีคำถามเพิ่มเติมหรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะฮะก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาด้านล่างให้ด้วยนะฮะแล้วก็วันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ